บรรยากาศยามเช้าๆนะพี่น้องที่กรุงเทพมหานคร ถนนแจ้งวัฒนะ เส้นนี้ก็เส้นของแจ้งวัฒนะพี่น้อง เส้นนี้ตรงไปก็ไปทางปากเกร็ดที่ผมถ่ายให้ดูนะ เช้ารถก็ ทยอยมาเรื่อยๆรถเริ่มติดแล้วพี่น้อง ก็เราสักประมาณสักแปดโมงติดเนิบเลย แต่ช่วงนี้ก็ทยอยไปเรื่อยๆ รถก็ไม่ติดเท่าไหร่พี่น้อง นี่ เส้นนี้ก็ รถไฟฟ้ากำลังก่อสร้างอยู่ครับพี่น้อง เส้นแจ้งวัฒนะที่จะตรงไปปากเกร็ดไปทางนี้ก็ไปทางกงสุลไปทางศูนย์ไปทางศูนย์ราชการอาคารบี ก็ ที โอ ที ตอนนี้นะพี่น้อง อันนี้ผมถ่ายให้ดูรถที่ลงมาจากสะพาน <coughs> สะพานข้ามเส้นวิภาวดี ก่อสร้างก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ก่อสร้างของรถไฟฟ้านะผมให้ดูรถไฟฟ้าด้วย ที่ผมถ่ายนี้ก็มาจากเส้น เส้นรามอินทราฝั่งโน้นนะรามอินทรา รถก็ทยอย มาได้เรื่อยๆรถไม่ติดเท่าไหร่พี่น้อง อากาศเช้าเช้า เออรถที่มาก็รถที่เข้ามานี่ก็ก็จะไปทางศูนย์ราชการไปผ่านกรมการกงสุล แล้วก็ไปทางโน่นไปทาง ห้าแยกปากเกร็ด ที่รถที่จะไปฝั่งโน้นก็ไปทาง รามอินทราแล้วก็ไปทางวิภาวดี มันจะมีสองเส้นไอ้ขึ้นสะพานนี่ก็จะไปทางเส้นรามอินทราพี่น้องแต่ถ้าไม่ได้ขึ้นสะพานก็ตรงไปก็เลี้ยวซ้ายจะเส้นวิภาวดีรังสิต รถเมล์มาแล้ว ช้าๆก็รถก็ ทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรถเยอะมาก นี่รถเมล์ก็จะเลี้ยวซ้ายก็จะจอดที่ป้ายรถเมล์ แต่ผมยังไม่ได้ลงไปขึ้นรถเมล์เลยวันนี้รถเอารถไปซ่อม วันนี้รถไปซ่อมแล้วก็ยังไม่ได้ แต่ไม่รู้วันไหน รถนี้รถเมล์สายนี้ก็จะไปแถวปากเกร็ดนะพี่น้อง ข้างบนนี้ก็รถรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าก่อสร้างใกล้ๆจะเสร็จแล้วล่ะก็ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปน้อง นะ เดี๋ยวเขาเคลียร์พื้นที่ข้างล่าง แต่ข้างล่างยังไม่เคลียร์ยังไม่ ยังไม่ได้เทปูนเลยข้างล่างเท ฝั่งตรงข้ามกันเทเสร็จแล้ว เช้าบรรยากาศสวยงามมากพี่น้อง อากาศครึมๆทำท่าเหมือนฝนจะตกพี่น้อง ก็ถ่ายให้พี่น้องดูนะคนนี้ แล้วก็ทยอยวิ่งได้เรื่อยๆพี่น้องรถไม่ติดเท่าไหร่ ยังเช้าๆอยู่ ถ้าสายๆก็ เริ่มติดแต่ตอนนี้ก็ทยอยไปได้เรื่อย เนี่ยเส้นล่างนี่ก็มาจากวิภาวดีนะพี่น้องเส้นข้างล่างนะ เส้นบนที่ขึ้นสะพานลงมาก็มาจากเส้นรามอินทรา อนุสาวรีย์ บางเขน รถก็ไม่ติดก็ทยอยมาเรื่อยครับ โอเคก็ขอขอบคุณมากพี่น้องที่ติดตามช่องมหาชาแนล ช่องดีมีคุณภาพช่องใหม่มาแรง ขอบคุณและสวัสดีครับ